ผลวอลเล่ย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 แมตช์วันที่ 4 มิถุนายน มีทั้งหมด 6 คู่ มีคู่อะไรกันบ้างตามมาเลยนะครับ คู่แรกโครเอเชียแพ้บราซิลไป 0-3 เซต เซตแรก 24-26 เซต 2 18-25 เซต 3 8-25 คู่ที่ 2 เยอรมันชนะบัลแกเรียไป 3-2 เซต เซตแรก 18-25 เซต 2 25-20 เซต 3 23-25 เซต 4 26-24 เซตที่ 5 เซตสุดท้าย 15-10 คู่ที่ 3 ญี่ปุ่นแพ้จีนไป 0-3 เซต เซตแรก 18-25 เซต 2 25-27 เซต 3 25-27 คู่ที่ 4 ทีมชาติไทยชนะเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต เซตแรก 25-17 เซต 2 28-26 เซต 3 25-21 คู่ที่ 5 แคนาดาชนะเซอร์เบียไป 3-2 เซต เซตแรก 18-25 เซต 2 28-26 เซต 3 25-23 เซต 4 18-25 เซต 5 15-12 และคู่ที่ 6 สหรัฐอเมริกาชนะตุรกีไป 3-2 เซต เซตแรก 25-22 เซต 2 25-22 เซต 3 22-25 เซต 4 11-25 และเซตสุดท้ายเซตที่ 5 15-9